มาต้มจืด มื้อนี้จะต้มจืดผักกาดขาวจ้ะ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่แครอท คะน้อจ้ะใส่เข้าไป แล้วก็ รากผักชีใส่เข้าไปแล้วสัก อันนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นเข้าไปจ้ะ ซึบ ใส่ลูกชิ้นเข้าไปเลย กับแครอท เมื่อข้างหนึ่งนั่งก็ถือกล่องด้วยค่ะ <laughs> ถือมือถือด้วยค่ะ เก็บพัฒนัดเนี่ย โอเค ซึบ แล้วก็หั่น หอมก็หั่นแล้วนะคะใส่มันเข้าไปเลย รอให้มันเดือดอีกสักครู่แล้วก็ใส่ผักกาดขาวก็ โอ้โห เต็มหม้อเลยจ้ะ เดี๋ยวหั่นฟักทองใส่นิดนึงจ้ะ อันนี้ใส่ของมักตัวเองเด้อฟักทอง ชอบฟักทอง สงสัยผักกาดรอไปก่อนเพราะว่ามันเต็มหม้อแล้วค่ะ โอ้โห สวดเต็มหม้อเลยจ้ะงานเข่าเลย หม้อน้อย เฮ็ดหม้อหม้อน้อยเกินไปเนาะจ้ะ ลูกชิ้นมัน เวอร์วังจ้ะเวอร์วัง ค่อยๆใส่ผักกาดขาวเข้าไปนะคะ ผักสุกก็เป็นอันว่าตักกินได้เลยจ้ะโอเค และแล้วต้มจืดก็เสร็จแล้วค่ะ มากินต้มจืดกันจ้ะ ต้มจืดลูกชิ้นปลา ทำเองกับมือค่ะ แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะ มาทักทายทุกกัน ทุกวันเลิฟๆ